สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้มื้อนี้ เมนูครับเมนู เมนูพิสดาร เดี๋ยวสิพาเบิ้งครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ้งว่ามันเป็นอิหยัง อ่ะครับนี่ เพิ่งส่งมาจาก กรุงเทพ เดี๋ยวให้น้องเขาเปิดให้เบิ้งครับน้องมอดน้องมอด เชฟมอดมื้อนี้ครับ เชฟต้นมาหันมา เดี๋ยวเขาแกะเบิ้งครับ รถตู้มาส่งเลยว่าหัน ปาดรถมอด เออ เดี๋ยวเขาจะได้แช่น้ำแข็งครับ ตัดเลยกันละ แช่น้ำแข็งว่าสั่นแช่น้ำเพราะเขา น่าจะใส่เขาน่าจะเฮ็ด แช่แข็งมากครับ อ่า ดูดูพร้อมกันครับดูพร้อมกัน
ปาดน้ำบดแม่
ปาดเบิดไม่หมด เอ้ย โอ้ยแย่อยู่มีดบ่เขา
ก็บ่เอาตัวน้อยๆ ต้องขีดเอา
อืม เยอะ อืม ไอ้ยะ น้ำหนักสิบเก้าโลครับตัวนี้ครับ ขีดเบิ่งดู อืม เฮ้ยเฮ็ดจังไงพี่น้อง เห็นไปเห็นไป คิดมาอย่างดีครับ จระเข้จระเข้มือแรงหันจระเข้ครับ ตัวนี้น้ำหนักสิบเก้าโลครับ
ไม่ได้กินหมดสิ
เบิดละแม่กินกัน วังสิบนี่ละ อ่าอ่า เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเอาออกดีๆก่อนเดี๋ยวจังมาตามกันครับผม ครับเออ ชำแหละแล้วครับช่วงนี้กำลังสิขึ้นหีบครับ นี่ครับ สิบเก้ากิโล คือร่างขึ้นหีบครับขึ้นหีบ เดี๋ยว เดี๋ยวชำแหละจังน้อยกันครับผมแพ้อีกดีๆกัน เดี๋ยวขึ้นหีบให้เบิ้งครับ นะ ตอกไม้อยู่ครับกำลังตอกไม้ ตัวนี้ยุบ เขาขายกันอยู่ประมาณสามพันกว่าบาทครับ ตอนนี้ช่วงนี้ช่วงโปร ซื้อถึงเนี่ย
เฮ้ยไปทางไหนล่ะเอา
อ่ะ
หายก่อนโอ้ยอยากว่าทำซ่อมรถปัจจุบัน
นี่ เดี๋ยวเรามามักกันครับผมเดี๋ยวไปเตรียมเครื่อง มักขึ้นหีบ เอาครับเครื่องปรุงเดี๋ยวแนะนำเครื่องปรุง เครื่องปรุงเอาแนะนำไม่ยังแน่น่ะตามไม่ยังแน่ต้น จะมี กระเทียม ตะไคร้ครับตะไคร้อันนี้เม็ดผักชี อันนี้รากผักชีอันนี้พริกไทยดำครับผม นี่เครื่องเฮากับซิมี นี่แหละครับซอสหอย เอาแล้วก็ฝาเขียว เกลือ ผงนัว น้ำนิดหน่อยเอาเดี๋ยวสิข้นครับผมเอาลงหม้อเลยต้น ลงหม้อเลย อืม ปรุงเลยเฮ้า อืมใส่ผงนัวก่อนอย่าลืม เอาตามใจชอบครับ อืม ฮะ จัดไปเบิดขวดเลยนะขวดน้อยๆนะ ซอสหอยครับ ไอ้เข้มันตัวใหญ่ครับสิบเก้ากิโล อืม หมดบ่ครับ นี่ตามด้วยนี่ครับฝาเขียว ลงไปเลย ง่อย นะ ใส่เกลือหน่อย ใส่เกลืออีกซ้อนครับ อืมตามด้วยน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า เอาต้นคนเลยต้น อืม ใส่น้ำเปล่ายังน้อยครับ เพราะมันจะได้ข้น จุดทัวมันจะได้มักได้เรื่อยๆครับ นะ อ่า ซิมมึงดูเข้มบ่ อันบ่เข้มมันก็ใส่ไหมครับ ซิมครับซิม โอเคครับโอเคไป เดี๋ยวเขาไปมักกันครับผม อันซุ่มนั่นเขาจะโอน กำลังขึ้นหีบแล้วล่ะเอาครับบานี่มักครับบานี่ นี่นะครับเครื่องที่ ของเขา เฮ็ดไปเอามาต้นจัดการเลยมือรวบเลย
นี่แหละก็ต้มน้ำไปตลาดโอ้โหที่หาบ่บ่ใส่
มักครับ นะเอาเอา
ก็ได้ล้างน้อยก็ได้ มันมีสบู่
รูปรูปเลยครับ สูตรสมุนไพรครับ เครื่องมักก็ตามที่ อธิบายไปครับยังกลับไปเบิ้งครับ นี่ ลี เดี๋ยวเขาก็ยังทาบ อย่างพร้อมท่ายพร้อมครับ เครื่องมักคล้ายๆกันครับผมเฮ็ดหมูหันเนี่ยครับ อืม นะ อืม อ่า เดี๋ยวกลับครับกลับพลิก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  นะ ต้นเฮา เดี๋ยวพลิกกันครับ อื้อโอ้ ไอ้ ยะ ครับ อืม
อ๋อไม่
พอละเออ
ย่างจระเข้อยู่บ้าน
ไอ้เคน้ำหนักสิบเก้ากิโลครับราคาขายอีหลีอยู่มันสามพันกว่าบาทครับ
หาไหมล่ะ
แต่ช่วงนี้เขาเจ้าโปรครับเพิ่นให้มาเฮ็ดคลิปครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ให้เอามาเฮ็ดคลิปโปรโมท อืม ทางไป ทั่วแน่บ่ทั่วแน่บ่เมียงแล้วเดี๋ยวเขายังท่าน้ำกลนอีกครับ อืม ถุงมือบ่ต้องหรอกครับลูกทุ่งลูกทุ่ง อืม อืมทั้งผีน้ำต้น ทั้งผีปั้นเขา อืม อืม สอกข้อสอกใส่ไปเลย ตีนจุ่มบ่ได้ครับเขาเจ้าบ่บ่มีมาให้แต่เจ้าอื่นมีอยู่ ตีนจุ่ม เอาเดี๋ยวครับมาแล้วเดี๋ยวขึ้นไฟขึ้นเตาครับ
ใจเนาะมา
เขาบ่บอกดิ
ยังโชว์โชว์ครับโชว์
มาอีกหนึ่งมันสามมันกำลังเบิ่งผู้ใดมัน
พี่เอิญมาแล้วพี่เอิญมาแล้ว
ช่อง
เชื่อครับเชื่อ
เอาหนึ่งมันก็ว่ามันพี่เอิญแล้วเฮ็ดพี่เอิญ
นี่ครับ
เตรียม
กำลังใหม่กำลังใหม่มันไม่ได้ใหม่ ไอ้ในแดงมันใหม่เครื่องเทศครับใหม่เม็ดผักชี
เยี่ยมเยี่ยม
เกมเดี๋ยว
เกียม
อีกจักหน่อยยังมาเบิ่งกันครับผม
มันเกียมว่ามันตายแล้ว
เอา ลองชิมมึงครับลองชิมมึงจักสุกบ่สุกดอก
ขาบาร์บีคิวไหม
เอา
เอาเปล่า
แต่เออไป อันนี้สุกกินก่อนครับอันนี้สุกกินก่อนไปเลย
ต้นโดครับบอกมาเด้อพี่น้องคือบ้าเผานี่
โอ้สุกหมดแล้ว
สุกว่าต้น
ฮะ
ดาว
อร่อย
อ่ะ
ต้นปัก
ไว้นะ เห็นไหมสุกว่าต้น
โอ้สุก
เออสุกออกมา
สุกปาด
เออ
แต่มีดมันไม่ค่อยเท่าไหร่วะ
มีดบ่ค่อยเข่าครับเงี้ยนยันเมีย
บ่แม่น
มี เออ
บ่แม่นหัว
อืมอ่าอ่าอ่า โอ้กำลังเหลือง
ตกใจย่านตัวใหญ่
ไลฟ์สด
ปาดแล้วก็ท่าครับท่าเครื่องประน้ำ เจ๊แจ๋วอืออืม ท่ามันเข้าปาด หางให้มันสุกครับ
เด้อบ่ ชั่ว
บอกว่าดำอย่างเงี้ย
ว่าดำหมดเลยมัน
นะ
โอ้ยอีหลีเนาะนั่งกินเขาอยู่กันได้เบาเนาะ
นั่นขึ้นไก่
โอ้ว่าเขากล่อง
ซิมซิมซิม คือบ่ละหมด
คือ
สุกบ่
สุกครับ
ซิมกันครับซิมกัน
ขับรถหมดแล้วเหรอ
เอาพี่ดอนซิมดู มันเป็นในรสชาติอ่ะ ซิมเมืองซิมเมือง เป็นไหนมันคือวะ
หอม
อืม
นุ่ม นุ่มในกรอบนอกอร่อย ผ่าน
แซ่บแซ่บ
หอมเครื่องเทศบ่สาบบ่อีแขสาบบ่
บอสาบบ่มีกินเลยครับ
บ่บ่มีกินเล่นบ่โอเคเล่นบ่
โอเคเลย
สมราคาเล่นบ่
สมราคาครับ
เอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวมาตามกันไหมครับผม บ่ทันได้สุกบ่ทันเบิดตัวอยู่ครับ หัวก็เริ่ม
นะครับคอยซอยกินไปเรื่อยๆครับ
เออตะมุนตะมุนเอาเบอร์ศูนย์ให้ว่าให้เช็คเบื้องต้นมาทะเบียนนี่มันมีคิวจักงู
ต้นต้น มันฮ้อนมึงดึงต้นไป
ที่ซิมบางแนเป็นไงครับ
แซ่บแซ่บครับ
โอ้จับครับนะครับมันเป็นพี่น้องเลย
เรื่องอ่ะ
ของก็เคยพอมันโตใหญ่แห้ง
คิวเมื่อวานเมื่อวานวันตรุษจีน
แซ่บเด้เนาะ
อืมซิมไปซิม ครับ
เข้าปากก่อนเนี่ย
โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปเรื่อยครับยาวๆครับมื้อนี้
โทรไปหาป้าย
ฝากกดติดตามนะครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้
ผมว่าจะด่าอยู่บอกเลยว่า
เฮ้ย
อันนี้เนื้อจระเข้ครับ
เป็นไง
หอมดีครับรสชาติดีเข้ากินกับอัน
หอมเดียว ยัง
สับปะรดย่าง หรือต้นหอมมะย่างกับแซ่บเพื่อนครับ
เอาเบอร์สี่ไปกล้องกับพ่อท่านเอา
อืม แซ่บครับลองลองให้เป็นเฮ็ดกินบ้างครับสุดยอด
อืม สุดยอด นะ
กินหนังได้ป่ะเนี่ย
หอม
กิน
จะกินว่า
นั่นครับกินไปเรื่อยๆครับ ค่อยปาดกินไปเรื่อยๆ
เอาไม่ได้กิน
เออซุปอันนั้น
อร่อยนะ หมูไก่อ่ะ
เรากินได้
เออ
บ้าถุงมือแม่ลูกพี่แม่นอนเถอะ
อ๋ออันนี้ถุงมือนี่มาจาก
ยายนะ
คุณนายไงครับ คุณนายไงครับคุณนายไงครับ
<laughs>
อภินันการจากคุณนายไงครับ
มันได้ติดชื่อด้วย เกมหมดเลย
หมูในซุปกับปลากินก้อนครับผม
ปาดกินก่อน
กินเรื่อยๆมองแซ่บว่าท่านเนี่ยสุก
กินเรื่อยๆครับ
มันเป็นหนังออกมันมันแห้งไหม
อยู่ครับ กกหาง
งานคือไก่เนาะ
สักทีเอ้ย
ผมก็ไม่เอาเลยผม
มันแบบโอ้ยมันอะไรก็ไม่รู้
เออ
คนตายคนทำเป็นคนรวยคน
ย่อยปุ๊กปุ๊กครับ เหลือแต่หางว่าท่านสุก ที่เหลือเรียบร้อย ไปแล้วครับสิเบิดแล้ว นี่ครับเบิดไปแล้วสิเครื่องแล้ว ต่อกันอย่างเงี้ยครับผม ของเสียบอยู่ห่างครับซี่โครงก็เสียบด้วยครับซี่โครงอ่ะ อย่าลืมครับตรงซี่โครงมันเนี่ยจัง
อาทิตย์หนึ่งไปที
เสียบ
ตัวยี่น้องเกียรติยังไงวะ
ใช้แพงกว่ารถ
อ่า สิเบิดแล้วครับสิเบิดแล้วบ่เบิดเลย คนนี้จากก่อน
มีสองร้อยสองแสนร้อย
ครับผมเดี๋ยวมากินไปแล้วครับ สิเบิดแล้วสิเบิดแล้วบ่ท่านข้าจะเมาข้าจะเมา นี่ครับบอกมันแซ่บนี่ นี่โคนหางโคนหาง นี่ครับโคนหางโอ้กระดูกวะ เอาไหนอะ เอาไหนล่ะห้อง
จวดแล้วมัน
โอ้ กระดูกกระดูกกระดูกเฮ้ยมันไม่ใช่กระดูกเหรอวะ นี่ เป็นเดเป็นเดขาวครับเป็นเด มาเดี๋ยวซิมให้เบิ้งครับเดี๋ยวซิมให้เบิ้ง เดี๋ยว เดี๋ยวซิมให้เบิ้งครับมือ ตอนเลย โอ้ นี่ ซิมให้เบิ้งครับซิมให้เบิ้งนี่ทางตรงว่าต้องอ้อม อีกค่ะหมอขนาดลอยตังแก้วไปเนาะ ฝากคนที่ตามนะครับผม หนุ่มอีสานล่องใต้ครับผมสวัสดี